สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะสอนคุณเกี่ยวกับผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเป็นคนที่ดำเนินธุรกิจที่มีความเสี่ยง ริเริ่ม และตัดสินใจในขณะที่ จัดปัจจัยการผลิต พวกเขามักจะเป็นผู้ก่อตั้งธุรกิจ ทุกคนสามารถเป็นผู้ประกอบการ ได้แม้ว่าจะมีคุณสมบัติ บางอย่างช่วยได้ นี่คือคุณสมบัติบางอย่าง พวกเขาไม่จำเป็นทั้งหมดสำหรับคนที่จะประสบความสำเร็จ แต่ยิ่งคุณมีมากคุณ มีแนวโน้มที่จะประสบ ความสำเร็จในฐานะผู้ประกอบการ คนแรกคือมีแรงจูงใจในตัวเองซึ่งหมายความว่าคุณไม่ควรขี้เกียจ และสามารถทำงานได้เพราะคุณต้องการ สิ่งนี้ช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถ ดำเนินธุรกิจได้ด้วยตัวเองเนื่องจาก พวกเขาเป็นเจ้านายของตัวเอง คุณภาพอื่นคือ การเป็นเสี่ยงนี่เป็นสิ่งจำเป็น เพราะหากผู้ประกอบการมีความคิดใหม่ที่พวกเขาไม่รู้ว่า จะประสบความสำเร็จพวกเขาจะต้องสามารถรับความเสี่ยงนั้นได้ การตัดสินใจทางธุรกิจส่วนใหญ่ มีความเสี่ยงดังนั้นผู้ประกอบการจึงต้องการความสามารถในการทำให้พวกเขา การเป็นผู้นำ ที่ดียังเป็น ทักษะ ที่สำคัญเนื่องจากพวกเขาต้องการจัดการแรงงานอย่างถูกต้องในขณะที่ทำให้พวกเขามีแรงจูงใจในการทำงาน การมีแรงงานที่มีแรงจูงใจสามารถทำให้ธุรกิจทั้งหมด ดำเนินไปอย่าง ราบรื่น ผู้ประกอบการจำเป็นต้องมี นวัตกรรมเช่นกันและมีความคิดใหม่ๆ เพื่อสร้างธุรกิจใหม่ ธุรกิจที่เกิดขึ้นจากแนวคิดใหม่มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จเนื่องจากไม่มีคนอื่นที่จะแข่งขันด้วยดังนั้นผู้ประกอบการจะต้องสามารถคิดได้ ตั้งแต่ในตอนแรกผู้ประกอบการจะต้องทำทุกอย่างในธุรกิจพวกเขาจะต้องมีทักษะหลายอย่างในการจัดการงานเหล่านี้ทั้งหมดและทำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในที่สุดพวกเขาจะต้องมีความมั่นใจในตนเองเนื่องจากเป็นเรื่องยากที่จะเป็นผู้ประกอบการและเครียดดังนั้นพวกเขาจึงต้องการความมั่นใจที่จะไปต่อไปแม้ว่ามันจะยาก ตัวอย่างของผู้ประกอบการคืออีลอน มัสก์ ซึ่งเป็น CEO ของ Tesla SpaceX และบริษัทอื่นๆ อีกหลายแห่งคุณสมบัติเหล่านี้สามารถเห็นได้ในเขา เขามีความเสี่ยงตั้งแต่เขาเปิดธุรกิจเหล่านี้ทั้งหมดและพยายามความคิดเหล่านี้ในตอนแรกว่าทั้งหมดอาจล้มเหลว เขามีแรงจูงใจในตนเองเนื่องจากเขาทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนในธุรกิจของเขาอย่างต่อเนื่องแม้กระทั่งการนอนในสำนักงานเป็นเวลาหลายสัปดาห์ในแต่ละครั้ง โซฟานี้ที่เขานอนในโรงงานเทสลาของเขาสามารถมองเห็นได้ด้านล่าง เขามั่นใจในตัวเองเพราะมีหลายครั้งที่บริษัทของเขาอยู่บนขอบของความล้มเหลว แต่เขาเดินผ่านมันและประสบความสำเร็จ เขายังเป็นนวัตกรรมในขณะที่เขาคิดไอเดียสำเร็จบริษัทเหล่านี้ทั้งหมดและมีสิ่งใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเช่นกัน นั่นคือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับและพบคุณในครั้งต่อไป